สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ My name is Nikki. Hello.
วันนี้นิกกี้จะมาขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ ค่ะ จะมาขอบคุณที่ช่วยให้คุณแม่ได้ subscribe ถึง 1000 พี่ภาลืมภาษาไทย <laughs> I forgot ไทย <laughs> ได้ถึง 1000 subscribe นะคะ ก็เลยคุยกันกับลูกเล่าให้ลูกฟังว่าแม่ได้ถึงแล้วนะลูกนะ พอเขาเล่าให้เมื่อตอนขับรถกลับมาเนี่ยค่ะ ลูกเลยบอกว่าแม่เราต้องทำคลิปขอบคุณนะคะ น้องจะมาช่วยขอบคุณด้วย พี่ภาก็ดีใจมากเลยค่ะน้อง I'm really happy you going to come out say hello to my friend because they think I just have make up kid, nobody can see my kid, and now I'm so proud to show everybody my lovely girl. Okay, who you want to say thank you?
Thank you to Auntie Del, Auntie Da in Germany.
Say slowly. Auntie Del, where Auntie Del live?
You didn't say.
Auntie Del live in America.
Del. Auntie Del in America.
Yeah.
Auntie Da in Germany.
Yeah.
Auntie Guy in the UK. P Saw in Thailand. P Ning in Thailand. And PE in the Thai market.
P A.
PA in Thai market.
In where?
In the Thai market in America.
In America. And what you want to say to them? Thank you for.
Thank you for all the support and caring.
Thank you. ขอบคุณค่ะ น้องน้องอยากแล้วก็ตัวพี่ภาเองก็อยากจะมาขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่ช่วยกันมากดให้พี่ภานะคะ แล้วก็มาคุยกับพี่ภาส่ง message มาคุยกับพี่ภานะคะทำให้พี่ภามองอะไรในแง่บวกเสมอ มีพลังที่ว่าจะมาคุยกับเพื่อนๆ แล้วก็มีความสุขทำเล่าเรื่องชีวิตของตัวเองให้เพื่อนๆได้รับรู้รับฟังค่ะ ยังไงก็ I not understand why I'm short more than before. <laughs> แล้วก็ขอขอบคุณนะคะ เพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนที่พี่ภาไม่ได้เอ่ยชื่อนะคะ ก็ขอขอบคุณที่เป็นกำลังแรงใจให้พี่ภาแล้วก็พี่ภาถือว่าเป็นหน่วยสนับสนุนที่ช่วยให้พี่ภามีถึง subscribe เดี๋ยวเรามาฉลองกันอีกเมื่อเราขึ้นไปอีก ถ้ามีหวังนะคะ ถ้ามีหวัง ถ้าเราตั้งใจเรา พี่ภาส่งมอบความจริงใจ พี่ภาคิดว่า พี่ภาก็จะได้ความจริงใจกลับมา เพราะว่าเป็นเวลาที่เดือนเดือนกว่าๆพี่ภาได้มาถึงจุดนี้ น้องๆน้องๆ YouTube ที่ทำมาก่อนได้รู้จักกับพี่ ได้แนะนำพี่ แล้วก็ช่วยสนับสนุน ให้คนมาติดตามพี่พี่ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ เราก็จะช่วยไปด้วยกัน เราก็จะทำไปด้วยกัน พี่ภาก็ ตอนนี้ทุกวันนี้พี่ภาก็โอ้เมื่อตื่นเช้ามาก็มีความสุขเพราะว่าได้มาตื่นมาก็มาดูโน่นดูนี่นะคะเพื่อนๆ ก็คนที่พี่ภาจะลืมไปไม่ได้ก็คือ FC ของพี่ภานะคะ ที่เป็นกำลังแรงใจและน้องๆทั้งหลายแล้วก็ โดยเฉพาะน้องหนิง น้องหนิง เป็นคนที่ ช่วยพี่ภา น้องโสด น้องหนิง น้องโสด น้องแต้ว น้องตานะคะ ที่ ช่วยดันพี่ภาที่ว่า แรงหรือแล้วก็ คือทุกคนก็สนับสนุนกันทุกคนละค่ะ แต่น้องๆทั้งสี่คนห้าคนที่เอ่ยชื่อมาเนี่ย คือน้องจะ มีการส่งบริการ มาดูแลพี่ภาด้วย ยังไงพี่ภาก็ขอขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังแรงใจให้พี่ภากับน้องนิกกี้นะคะ น้องนิกกี้นะคะ ไม่ใช่นิกกี้ที่บ้านตะพลนะคะ น้องนิกกี้ลูกสาวพี่ภา นิกกี้กาญจนาค่ะ น้องชื่อไทยก็มีนะคะ Can you call your name in Thai? Can you tell what your name in Thai?
Nikki? <laughs>
No, your another name. ลืมซะแล้ว
I forgot.
น้องชื่อกาญจนาค่ะ น้องชื่อกาญจนา ส่วนลูกสาวคนโตชื่อ What your big sister name?
Kataria?
แคทริยา ชื่อฝรั่งก็เจนนี่ค่ะ แล้วก็พี่เจมส์ พี่เจมมีเจม have only English name.
Michael.
Yeah, เจมไมเคิล โอเคนะคะ ยังไงขอบคุณเพื่อนๆนะคะ แล้วเรามาคุยกันใหม่พี่ภาก็จะพยายามทำตัวให้ดีที่สุด แล้วก็พยายามจะหาอะไรเล็กๆน้อยๆสิ่งเล็กๆน้อยๆ หัดตัวเองไปด้วยฝึกตัวเองไปด้วย I'm learn น้องนาย I am learning. I'm now very good learning and I can do a lot of things now. Did you proud of me?
Very.
<laughs> มัดมือชก <laughs> I ask you in front, that mean you can't say anything else.
<laughs>
<laughs> โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วยังไงอย่าลืมติดตามพี่ภาไปเรื่อยๆนะคะ เป็นเพื่อนกันไปนานๆ แล้วก็พี่ภาก็จะหาอะไร ที่ว่าแปลกหูแปลกตามาให้ดูนะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
Ah.